เพียง หายไวๆนะลูกนะ
แม่จ๋า ทำไมเราต้องมาอยู่ที่นี่ให้กิ๊กมาดูถูกเราด้วยจ๊ะ แบบนี้หนูว่าเราอยู่วัดกันเหมือนเดิมดีกว่า
เราอยู่ที่นั่นไปตลอดไม่ได้หรอกลูก แม่ไม่มีปัญญาที่จะส่งลูกเรียน แม่ทำงานได้เงิน ไม่พอที่จะไปจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกๆ ลูกต้องอดทนนะ แม่เองก็จะอดทนเหมือนกัน ลูกของแม่ จะต้องกินอิ่มนอนหลับ แล้วก็ได้เรียนสูงๆ หนูจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่นะลูกนะ
จ้ะแม่ หนูจะอดทนนะจ๊ะ หนูรักแม่
แม่ก็รักลูกจ้ะ
อืม ทำไมนางจันมันเงียบจังวะ ไม่ส่งข่าวไม่ส่งข่าวมาเลยเนี่ย
โอ้ยพ่อ เขาก็คงยุ่งกับลูกๆนั่นแหละ เลี้ยงลูกทั้งสี่คน คงยุ่งพิลึก
อืม ข้าก็เป็นห่วงมัน กลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีสำหรับตัวมันเลย
พ่อเป็นห่วงพี่จันหรือห่วงอะไรกันแน่
อ้าวไอ้นี่เดี๋ยวป้าปาด้วยแก้ว เดี๋ยวป้า
ก็ ก็ถ้าพ่อเป็นห่วงพี่จันเนี่ย ก็เขียนจดหมายไปหาสิ ที่อยู่ก็มี เดี๋ยวเขาก็ส่งกลับมาเองนั่นแหละ
ก็ดีเหมือนกันเว้ย งั้นเองรีบไปเขียนจดหมายเลยไป อ้าว ไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไง ไปซิ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออเวรนี่
โอ้ย อื้อหือดีมากเลย โอ้ยตรงนั้นตรงนั้นแหละอืมอืมอืม แม่แม่จันนี่ฝีมือดีจริงๆนะเนี่ย โอ้ยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละแม่มันกำลังปวดเลยนี่ปวดมาตั้งหลายวันแล้วนะเนี่ย โอ้ย
ท่านเอ่อ
อืม
พี่คง
อืม
พรุ่งนี้ ฉันจะไปจ่ายค่าเล่าเรียนแล้วก็ซื้อชุดนักเรียนซื้อหนังสือให้กับลูก
อืม ค่าเราเรียนไม่ต้องห่วงหรอกฉันจัดการไปแล้ว มันก็แพงโขอยู่นะ แต่เพื่อแม่จันเนี่ยฉันให้ได้ <laughs> ส่วนเรื่องชุดนักเรียนกับค่าหนังค่าหนังสือเรียนโอ้อะ อืม โอ้โห อืม
จะไปซื้อทำไม จ่ายค่าเรียนไปก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะ ไม่ใช่ลูกผู้ลากมากดีมาจากไหน ใช้ชุดลูกกิ๊กต่อก็ได้ ปะปะชุนชุนนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เห็นจะยาก คิดบ้างสิ หัวฉันเนี่ยทำงานคนเดียวแต่ต้องหาเลี้ยงลูกหล่อนตั้งสี่คน อะไรที่มันช่วยกันประหยัดได้ก็ต้องช่วยกัน เข้าใจไหม
อืม ที่แม่แม้นพูดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ อะไรที่มันประหยัดได้ก็ต้องช่วยกันประหยัด อ่ะเอาไปซื้อหนังสือซะ แม่จัน ยังไม่เสร็จอีกหรือจ๊ะ วางมือเถอะจ้านะ
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยนี่ นี่ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรเหรอ ไปนะ เฮ้ย เอี้ยง ครับ เดี๋ยววันนี้หนูดวงใจเนี่ยจะไปโรงเรียนกับเราด้วย ขากลับแกอย่าลืมรับกลับมาด้วยนะ
ครับ
อืม
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
สวัสดีจ้ะแม่ สวัสดีจ้ะป๊า อีลูกแจ็ค
ไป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 ได้แล้วไป
ดวงใจเป็นยังไงบ้างลูกไปโรงเรียนวันแรกสนุกไหม แล้ว คุณต้นกับคุณกิ๊กล่ะลูก ดวงใจ คุยกับแม่ก่อนสิลูก
อุ๊ยอีเด็กเวรแกเดินชนฉันขอโทษขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้พูดสิขอโทษ พ่อแม่ไม่สั่งสอนก็เป็นอย่างนี้ ขอโทษฉันบอกให้ขอโทษฉันไง ขอโทษฉันบอกให้ขอโทษ แม่ ฉันจะสั่งสอนแกเองนี่ทำอะไรลูกฉันฮะ นะ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป